ก็เข้าแค่รูดเก้านะครับได้เจาะไม่แตกนะอย่าดราม่าก็นับเป็นงวดที่ห้านะครับสำหรับนี้แล้วงวดหน้าผมปล่อยเลยนะครับก็วันนี้รัฐบาลไทยได้ออกไปแล้วเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวรัฐบาลไทยเลขที่ออกก็คือ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปด ล่าง เก้า หนึ่ง นะครับ ก็ เราเข้าแค่รูดนะที่อาจารย์บอกว่าออกจากห้องผ่าตัดอาจารย์บอกว่าเก้าตัวละล้านเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ใช่เก้าห้าดิมันเป็นเก้าหนึ่งนะครับถ้านับเลขรูดเนี่ยเราถือว่าเราเข้าเป็นงวดที่ห้าแต่ว่าไม่ได้ดีใจนะอาจารย์ไม่ได้ดีใจดีใจมันก็ไม่ต่างอะไรจากงวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือเข้ารูดห้าแต่ว่าตัวเจาะเราไม่เข้า ก็ไม่ได้ดีใจนะครับก็แต่ว่าถ้าเอากันจริงๆนะทุกคน มันก็เป็นงวดที่ห้าเนาะ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมนี่ อ่า แตกสามตัวคือหกศูนย์ห้า สิบหกกรกฎาคมเข้าทูปปู่สามศูนย์ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็เจาะไม่แตกเข้าแค่รูดห้ามันออกห้าสาม แต่ก็เข้าแค่รูดห้าแล้วก็ อีกอย่างอีก สิบหกสิงหา สิบหกสิงหาออกเจ็ดหก เข้ารูดเจ็ดแล้วก็เจาะเจ็ดหกงวดนี้หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาตัวเจาะไม่เข้า อาจารย์ให้เก้าตัวละล้านก็จริงแต่ไม่มีเก้าหนึ่งนะครับมีแต่เก้าห้าเก้าแปดห้าแปดแล้วก็เก้าสี่มีแค่นี้แล้วก็ใกล้เคียงสุดมีแค่เก้าสอง
เก้าสองพร้อม
แต่ถ้าใครรูด ก็จะได้ อ่า ไปนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ
ทำเต็มที่ทุกงวดครับ
อ่าเก้ายังมาอยู่ใช่ครับก็ถือว่าเข้ารูดเก้าเราอยู่แต่ว่าไม่ได้ดีใจนะ
เนาะ
อาจารย์ไม่ได้ดีใจเพราะว่า
เสียดายด้วย
เสียดายมากกว่า เอฟ ซี หลายคนก็ น่าจะไม่ได้รูดกันใครมีทุนก็รูดใครที่วิ่งที่รูดน่ะได้ แต่ว่า ถามว่านับไหมอาจารย์ก็ยังนับเป็นงวดที่ ห้า หนึ่งกรกฎาคมนับหนึ่งสิบหกกรกฎาคมนับสองสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนับสามสิบหกสิงหานับสี่หนึ่งกันยานับห้าเข้าเก้าเราถือว่าเป็นงวดหน้าอ่ะผมให้ลอตเตอรี่ไปซื้องวดหน้าเลย นะครับเก้าหนึ่งอั้นเหรอครับอืมเก้าห้าเราก็อั้นเหมือนกัน นะก็ถือว่าเข้าแค่นี้นะครับต้องขออภัยแล้วก็ หลายคนจะชอบบอกว่า อาจารย์ ไม่เข้าดีใจที่ไหนเนี่ยถ้าไม่เข้าอันนี้เข้ารูดผมยังไม่ดีใจเลยผมเสียใจด้วยซ้ำนะครับ
ไหนเข้าตัวเจาะเนาะ
ก็มาแค่เก้าอยากให้เข้าตัวเจาะครับมันเข้าแค่ทูบปู่เนี่ยไปออกออมสินไปออกออมสินห้าสองสองห้า
เออถูกปูเขาเรื่อยโอเค
อืม ทูบปู่เนี่ยไปเข้าออมสินนะครับอืมแต่ถ้าใครรูดเก้าเนี่ยก็จะได้ไปเพราะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าใช่ไหมล่ะเมื่อคืนนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับ อ่ะ ก็งวดหน้านะครับ อ่า งวดหน้ามันอย่างสิบหกกันยา
แม่
อาจารย์ปล่อยเลขวิ่งก่อนเลยนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง นะซื้ออะไรขอได้ขอให้มีสองสองเนี่ยงวดนี้ อ่ามันไม่เด่นเหมือนงวดนี้มันไม่ก็แต่ก็น่าจะ น่าจะมานะเลขวิ่งเราไม่ค่อยหลุดหรอก เลขวิ่งเราไม่หลุดด้วยซ้ำตั้งแต่ปีใหม่แล้ว เลขวิ่งเราไม่หลุดตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับก็ อ่ะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองหาลอตเตอรี่ที่มีสองเลย อ่าเลขธูปเข้าออมสินใช่ครับได้รูดเก้านะครับใคร ใครซื้อรูดถึงได้นะวันนี้ฟังก่อนอย่าดราม่า ที่นับห้านี่ก็คือเข้ารูดเก้าใครไม่รูดไม่ได้นะครับวันนี้เราเจาะไม่แตกนะครับ แล้วมันไปอยู่ข้างหน้าหนุนเก้าหนึ่งห้าบุญทำไมมันไม่เอาเก้าห้ามาหลังเนาะอ่ะแต่ว่าเข้ารูดเก้าแต่ว่างวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองอาจารย์ปล่อยเลยนะครับอาจารย์ปล่อยเลย อาจารย์ให้ไปสักเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปล่อยเลยทำตอนนี้เลยแป๊บหนึ่งทำให้เลยแคปเลย อ่าเอาเลย
เอาเลยบ่
เอาเลยนะครับพี่น้อง สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียว สองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียว สองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียวสิบหกกันยา สอง ตัวละล้านนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองชอบสองอะไรพิมพ์มานะครับชอบสองอะไรพิมพ์มา มักสองอย่างพี่น้องพิมพ์มา
ของหาละครับ
มักสองอย่างพิมพ์มาพี่น้อง ย้อนหลังถูกปูบ่
ผมมักอยู่แล้วไอ้
โอ้คนเบิ่งสองพันบ่อ่ะชอบสองอะไรนะครับการรวยได้วิ่งก้าวดีใจนำเด้อครับยินดีด้วยนะครับก็ทุกคนถ้านับกันจริงๆเราเข้าห้างวดห้างวดเนี่ยงวดนี้เนี่ย มันไม่เข้าเจาะมันเข้าแค่รูดกับวิ่ง ฮะเก้าเรามาแต่เราเจาะไม่แตกนะอย่าดราม่าเด้อ นะแต่ก็ได้เท่านี้แหละนะครับได้เท่านี้โอ้คนดูสองพันเลย
ไหนนี่
โอ้คนดูเยอะจัง เลขไม่เข้าคนก็ดูแล้วมันเข้ารูดไง
คนมันดังอะนะ
อืมคน คนมันดังพนาธรรมนาสิ คันคนมาดังคนบางสีกว่าคนเนี่ย
ไม่กินโม้หรอกเลยคะ
อ่ะ นะครับ ก็ ขอโทษทุกคนสัตว์ก็เข้าแค่รูดเก้านะครับเลยเจาะไม่แตกนะอย่าดราม่าก็นับเป็นงวดที่ห้านะครับสำหรับนี้แล้วงวดหน้าผมปล่อยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้แคปเลยครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนไปหาซื้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวมันอั้น ก็เสียดายอยู่นะน่าจะออกห้าเก้าแปดให้ผม โอ้ลอตเตอรี่ผมเป็นล้านใบ อาจารย์ก็ถือวิ่งอยู่ครับถือว่าหลายครับแต่ว่าเก่ามันน่ะน่าจะโตละล้านเดียว เอ่องวดหน้านี่สิบหกกันยาเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ กำลังทำหวยให้นะครับนี่ ครับ อ่ะแคปเลยครับงวดหน้า ผมแจกก่อนห้อง วี พี เลย
มาแล้ว พอดีเลยได้ไล่
อ่ะ แคปเลยนะครับ ได้เก้าหนึ่งค่ะได้ยินอาจารย์เก้าตัวละล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับสองงวดนี้ไม่ล้านนะ <laughs> สองงวดนี้เอาสักห้าแสนพอเออ นะครับ ซื้อทุกตัวได้ปะรูดเอาเลยครับใครรูดสองได้ก็รูดนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันของเราเข้าแต่รูดเก้าเราจะออกไม่แตกแต่เก้าตัวละล้าน
เขาบอกไปแล้วว่าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์น่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์
ผมยังพูดในไลฟ์สดเลยซื้ออะไร ก็ให้มีเก้าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มาเตะปากยังวายอยู่
ก็จะเสียดายเนาะ
อืมแต่เสียดายว่ามีเก้าหา
ถามว่าเขาว่ามันกับเขาเก้า
เก้าหนึ่งที่ไอ้ตัดออกมันอัน
เออแต่มันอ่านไม่หรือเก้าหนึ่ง
อืมมันอันเลยตัดออก
เก้าหานี่
งวดหน้านี่เจ็ดสองสองเจ็ดเม็ดเดียว สองสามสามเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองครับสองเจ็ดสามสองเจ็ดหนึ่งแค่นี้ครับ งวดหน้านะ งวดหน้า งวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ให้มีสองนะครับอย่าลืมนะงวดหน้าหาสองเจ็ดไว้ทั่วประเทศนะครับเอาทางนี้ถูกครับได้สี่สิบบาท
เอาไปผม
นะครับก็เข้าแค่วิ่งเก้านะ ก็ได้แค่นั้นก็ถือว่าเป็นงวดที่ห้า
สวัสดี
นะครับที่เราเข้าถ้านับถ้านับรูดนับอะไรนะครับก็งวดหน้าก็ให้ไปแล้วนะครับแคปอีกรอบหนึ่งเผื่อไปซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองสองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียวสองสามสามเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งนะครับนี่คือ
ขอบคุณที่อยู่ขอรัฐมากนะในครั้งนี้เขาเขาเรื่องนี้กัน
สี่คู่ที่ให้ไปสองเจ็ดสามสองเจ็ดหนึ่งครับดู เดี๋ยวโอนทำบุญห้าพันบาทนะคะ
ผู้ใดผู้ใด
อนุโมทนาสาธุครับพี่การวีเจียงใต้อ๋อ คือได้โอนมาหลายนะครับเนี่ยพี่พี่การวีบอกว่าเดี๋ยวโอนทำบุญห้าพันบาทที่ถูกถูกหวยแล้วครับถูกวิ่งเหรอ
โอ้ เลยที่ไหน
ห้างวดแล้วครับผมถูกสู้งวดอ่าถ้าใครรูดหรือว่าตามออนี่จะถูกทุกงวดห้าสองเข้าออมสินค่ะ หน้ามีอย่างเหนียวว่ามันฝนตกอ่ะงวดหน้านะครับ
คือทั้งหมดอะไร
ออมสินทูปปู่นี่เต็มเต็มเลยซื้อง่ายมากมีแต่สองหากับห้าหา งวดหน้าก็รูดสองนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองสองเนี่ย
โอ้ย
ก็อาจจะไม่เด่นเท่าเก้านะเก้านะล้านเปอร์เซ็นต์สองก็เอาไปสักห้าแสนเอาไปสัก
ดีนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ
ผมมากรักเจ้า
เฮ้ยเอาไปสักห้าแสนเปอร์เซ็นต์
หา แอดมินซื้อบ่ครับเด้อ
ลอตเตอรี่ค่ะพี่การระวีเจียงใต้บอก ยินดีด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่การ
โมโมสัญญานะครับ
ละวีเจียงใต้นะครับพี่เขาบอกว่าเขาจะร่วมทำบุญกับปู่มา ห้าพัน บาทอนุโมทนาสาธุทุกคนเป็นพยานนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันกับพี่การละวีด้วยนะครับ ขอให้ได้กลับไปห้าหมื่นล้านเด้อสาธุครับ